วิธีเก็บหมูปิ้งไว้อุ่นตอนเช้า หรืออุ่นไว้กินตอนเช้าอีกวันรุ่งขึ้นนะคะ หรือ จากการที่ลูกค้าหลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามานะว่าวันนี้ครูพินค้านะคะ วันนี้ฝนตกขายหมูเหลือเพียบเลยนะคะ มีวิธีอุ่นไหมมีวิธีที่สุกใหม่ๆเลยนะคะ จากการที่แก้ปัญหาให้กับตัวเอง แล้วก็จากการที่มีลูกค้าหมูปิ้งของครูพินนะคะเขามาซื้อไว้เช้าแล้วเขาจะอุ่นไว้ให้ลูกเขากินตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หรือเอาไว้อุ่นกินเองวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็จะแนะนำให้เขาอุ่นแบบนี้เนาะแล้วเขาก็จะอุ่นแล้วเขาก็จะอร่อยเหมือนหมูที่ย่างใหม่ๆเลยค่ะนะคะครูพินมีวิธีแนะนำแบบนี้นะคะ เพราะว่าต่อให้ครูพินจะขายดียังไง แต่มันก็มีสักวันหนึ่งที่ครูพินเคยเป็นแม่ค้าใหม่นะคะฉันกะเวลาไม่ถูกหรอกนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ เหลือหมูเพียบเลย เหลือเป็นร้อยสองร้อยไม้จะไม่อุ่นซ้ำบังเอิญบังเอิญนะคะ มันก็ไม่ได้ smooth ทุกวันถูกต้องไหมคะ ต่อให้จะขายดียังไง มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เหลือนะคะ เราก็นำสูตรที่ครูพินไป ทำได้เลย หรือไม่ก็ทำไว้อุ่นเพื่อที่จะ กินอีกวันรุ่งขึ้นได้เลยแบบนุ่มๆเลยนะคะ ถ้านี้นะคะเข้าช่องเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าภาชนะที่ใหญ่กว่านี้เนาะเหลือเยอะเราก็เอาภาชนะที่ ใส่ให้มันได้พอเนาะถ้าเหลือสองร้อยไม้ก็ใส่ในหม้อใส่ในถาดที่มันใหญ่กว่านี้แล้วเอาเข้าเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อย่าไปใช้ช่องฟิตเนาะมันจะแข็งมากไป แล้วก็ไม่ควรเอาไว้ข้างนอกนะคะ เพราะเอาไว้ข้างนอกมันจะอบร้อนนะคะ มันจะอบร้อนแล้วมันจะเหม็นโอ่นะคะ ควรเข้าช่องธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าใครไม่มีตู้เย็นนะคะ ก็เอาแช่น้ำแข็งเราธรรมดานี่แหละนะคะ พอเช้ามานะคะ ก็จะหาภาชนะที่อุ่น เช่นครูพินก็จะอุ่นในซึ้งนะคะ อุ่นในซึ้งแต่ถ้าใครไม่มีซึ้งนะคะ ก็อุ่นในหวดนึ่งข้าวของเราก็ได้ค่ะนะคะ แต่ควรจะมีภาชนะรองแบบนี้เพราะว่าสูตรของครูพินหมูปิ้งของครูพินเนี่ยมันจะมีน้ำซอสน้ำ น้ำซอสกับน้ำหมักหมูมันจะอยู่ในในเนื้อหมูนี้นะคะ พอโดนความร้อนอุ่นมันก็จะน้ำมันก็จะเยิ้มหยดลงไปในในในถาดนี้นะคะ ในจานนี้เนาะแล้วพอเช้ามาเรานำไปไปเรียงขายในถาดนะคะ เราก็สามารถที่จะเทน้ำซอสเนี่ย ราดลงไปได้ มันก็จะ นุ่มมันก็จะนุ่มร้อนๆนะคะแล้วก็อร่อยเหมือนหมูที่ย่างเสร็จใหม่ๆเลยล่ะค่ะนะคะนำสูตรนี้ไปใช้นะคะครูพินเชื่อว่าคุณต้องถูกใจแน่นอนนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าขายทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามอย่าให้เหลือไว้เพื่อที่จะอุ่นวันรุ่งขึ้น มันก็จะเป็นการดีนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอุ๊ยแบบมัน มันต้องอุ่นทานตอนเช้าอะค่ะ มันไปซื้อมันจะไปกินตอนเช้าวันรุ่งขึ้นอีกเผื่อเผื่อวันรุ่งขึ้นไม่ได้มาซื้อที่แม่ค้าคุณก็สามารถที่จะอุ่นทานที่บ้านได้เลยด้วยสูตรนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นแม่ค้าใหม่ที่มันเหลือเยอะจริงๆนะคะ ก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยเนาะแต่ถ้าพยายามถ้าคนไปทำทุกวันอยู่แล้วขายทุกวันอยู่แล้วนะคะเขาก็จะกะเวลาถูกกะคนถูกว่าเวลาเนี้ยคนจะหมดช่วงเวลาไหน แล้วก็เขาก็จะไม่ได้ย่างเตรียมไว้เยอะนะคะ พอเขาก็จะขายวันต่อวัน อย่างเช่นครูพินก็จะ ขายวันต่อวันหมดทุกวันนะคะ เหลือแค่คุณก็จะได้เหมือนหมูที่ร้อนๆนุ่มๆใหม่ๆเลยนะคะนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพินด้วยนะคะ ที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์แล้วก็ที่ YouTube ครูพินหมูปิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ